ครับสวัสดีครับก่อนอื่นผมคงต้องขอขอบคุณคุณกิตอิ่มแสงนะครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายปตท.นะครับ ที่ได้กรุณาส่งคำท้าที่น่ารักนะครับมาเชิญผมให้เข้าร่วมแคมเปญนะครับ Rayong Influencer Challenge 2021 นะครับเราก็ทราบกันดีนะครับช่วงที่ผ่านมา เหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ส่งผลกระทบไปทั่วนะครับชาวระยองก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ และสำหรับกลุ่มปตท.นะครับ ระยองเป็นบ้านหลังใหญ่ของเรานะครับที่เราต้องช่วยร่วมกันดูแลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลุ่ม SME กลุ่มเกษตรกรก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ขายสินค้าได้ยากขึ้นมีรายได้ที่ลดลงนะครับก็ Challenge อันนี้ก็จะมา ช่วยพี่น้องชาวระยองกันนะครับ ในวันนี้ผมขอแนะนำสินค้าชาวระยองนะครับก็คืออินทผลัมสดครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าระยองมีการปลูกอินทผลัมสดที่มีคุณภาพนะครับซึ่ง สินค้านี้นะครับเป็นผลไม้คุณภาพดีนะครับจากตำบลป่ายุบในนะครับอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ที่คัดมาก็เป็นสายพันธุ์พิเศษนะครับเรียกว่าสายพันธุ์บาฮีนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับการทานสดโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามีทรงที่อวบกลมกว่านะครับเนื้อกรุบกรอบ รสชาติหวานฉ่ำนะครับมีความฝาดนิดๆในปลายลิ้นนะครับก็เป็นรสชาติที่มีเสน่ห์นะครับของอินทผลัมสดนะครับและนอกจากนั้นนะครับ อินทผลัมสดเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารสูงมากนะครับอุดมไปด้วยแร่ธาตุให้พลังงานสูงนะครับช่วยบำรุงร่างกายที่อ่อนล้านะครับ เพราะฉะนั้นอินทผลัมสดนะฮะโดยเฉพาะสายพันธุ์บาฮีนะครับ ก็เป็นทางเลือกผลไม้เพื่อสุขภาพที่อยากให้ทุกคนได้ทดลองครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มาจากระยองนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับระยองสเปซของดีระยองออนไลน์นะครับ ก็เพื่อที่จะช่วยกันเชื่อมต่อนะครับแล้วก็สร้างช่องทางสำหรับผู้ขายและผู้ซื้อนะครับให้สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้นะครับเรามาช่วยกันอุดหนุนผลไม้คุณภาพจากเกษตรกรจังหวัดระยองกันนะครับเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชนนะครับเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับคนไทยด้วยกันนะครับ ครับและผมก็ขอส่งคำท้าต่อให้กับคุณสมนึกแพงวาปีนะครับท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้บริหารใหญ่แยกก๊าซธรรมชาติของปตท.นะครับแล้วก็เป็นกรรมการและเลขานุการของสมาคมเพื่อนชุมชนนะครับมาร่วมกันเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้ซื้อผู้ขายชาวระยองนะครับใน Rayong Influencer Challenge 2021 เป็นคนต่อไปครับขอบคุณครับ